เพลงเนี่ยตอนนี้
อ่าฮะ
นักร้องเยอะแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ครับ
นักแสดงดีๆมีเกิดขึ้นอีกหนึ่งคน
อือฮึ
ครับ
ฮะ
อ่าฮะ
เราอยากจะให้เบนเนี่ย หันมุ่งหน้าไปทางละครเวทีอะไรไปเลย
ให้ไปสู่ออสการ์เลย
เล่นละครอะไรไปเลยดีกว่าไม่ต้องมา
เล่นไม่ได้เล่นบทกระเทยได้อย่างบทเดียวบทอื่นเล่นแล้วไม่อินต้องเป็นกระเทยเท่านั้น
เอางดครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Concert B for Valentine ครับ แล้วทำไมฉันต้องยืนให้เธอสองคนลุม
ก็เดี๋ยวสักพัก
ทิ้งด้วยเนี่ย
พอมาอยู่เดี่ยวแล้วคุณจะโดนไง
อ๋อโอเค
เล่นก่อน
เราต้องรีบ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนพวกเรามากเลยครับ ไม่มีคำขอบคุณไหนที่ตรงไปกว่านี้แล้ว
ช่วยปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยครับที่วันนี้ที่ทุกคนให้เกียรติมาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ที่ร่วมกัน
วันนี้ พวกเรามั่นใจว่าบรรยากาศความรักจะอบอวลเต็มฮอลไปหมดเลยนะฮะ
ครับ ทำไม
ก็มันมาจากจิตใจของคนที่กำลังมีความรักทั้งสามคนไง นี่ก็แต่งงานแล้ว นี่ก็ใกล้แล้ว
แล้วนี่ล่ะ
รอจดหมายสมรสอยู่
จดหมายสมรส
รอให้เขาแบบว่าตั้งกฎหมายว่าแต่งงานได้ก่อนแล้วค่อยแต่ง
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
ตอนนี้แต่ว่าไม่ได้แต่งแต่ว่ามีลูกมีผัวเรียบร้อยแล้ว
คือ จริงๆเนี่ย ทีมงานที่ทำเสื้อผ้าเนี่ยขัดใจมันมากเลยนะครับ
ทำไมครับ
ทำไมไม่จัดกระโปรงมาให้มันเป็นรูแล้วรูรอดไปเลยล่ะ
เขาบอกว่าเป็นคนขาเล็กอยากให้โชว์ขา
ไหนครับ
เล็กตรงไหน
มองที่ขาสิอย่ามองส่วนอื่นไง
อ๋อ
คือจริง Concert นี้ไม่มีสคริปต์นะครับ เราจะพูดอะไรมั่วซั่วเรื่อยเปื่อยถ้าเกิดว่าเริ่มที่จะแบบว่าเอ้ยไม่สนุกแล้วก็เงียบๆไม่ต้องตอบครับ เราจะได้ตัดเข้าเพลงเลยทันที
กูเห็นเขาเงียบมา5 นาทีแล้วล่ะ เขาเงียบมาประมาณ5 นาที
พูดอยู่คนเดียวเลย ดีละโอเคถ้างั้นเรางั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราจะ
ได้
ปล่อยดีไหม ปล่อยให้บ่อยดีไหม
ปล่อยให้บอย
แล้วเราก็เข้าไปแป๊บนึง
ได้เลยครับ
ก็จริงๆเราต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรารวมเพลง
เพลงรัก
ที่เป็นเพลงรักเยอะมาก
ดูก่อน ว่าวันนี้ใครที่มาพร้อมกับคนรักบ้าง นี่ไม่ใช่ผับแสดงได้แสดงตัวได้
โอ้ ไม่มี เลย
แสดงตัวได้ เฮ้ยน้อยมากเลยอ่ะใครมากับเพื่อนรัก ใครมากับครอบครัว ใครโสด ใครกล่าวว่า มา Concert นี้ได้ผัวแน่นอน เวลาเขาร้องเพลงอะไรก็ช่วยกันร้องตามดังๆแล้วจะขอให้สมหวัง
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหนึ่งครั้ง ขอให้มีความสุขกับ B for Valentine ครับผม
ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณบอยพีชเมเกอร์จ้า
ขอบคุณครับ
โอ้โห ดวงตา
ตาเป็นประกายมากอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
คือเจอกันวันแรกนะไม่ใช่อย่างนี้นะตอนที่ผมเจอครั้งแรก
เมื่อ10 ปีที่แล้ว
ใช่ ยืนอยู่ใต้
คือผมกับพี่บีเนี่ยเข้าเบเกอรี่พร้อมกันเลย
ใช่
เซ็นสัญญาวันเดียวกัน
แล้วเป็นไงเราเข้าไปปุ๊บ
เจ๊ง
ไม่ได้เจ๊งเขาย้ายมาเปิดเริ่มพีไง
อ๋อเหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อนขอเล่าเรื่องนี้ก่อน
อ่าฮะ
ไม่มีใครรู้
ครับ
ใต้ตึกเบเกอรี่นะครับ มันตอนนั้นมันยังไม่ grand opening
อ่าฮะ
มาแบบแมนมากเลยเด็กอัสสัมเหมือนกัน กำลังจะขึ้นรถตู้ไปทัวร์ต่างจังหวัดด้วยกัน ไม่ต้องมาช่วยอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องเล่าเรื่องนี้
เอาเราไปสิก็ทำ
มึงถูแรงอ่ะ เบาๆ
ก็ดูแลพี่ดูแลเชื้อ
โอเค โอเค ก็อยู่ใต้ตึกเบเกอรี่กำลังจะขึ้นรถตู้ไปทัวร์ Concert ด้วยกันคริสเตียโน่แล้วก็เบนด้วย
อือฮึ
ยืนสูบบุหรี่อยู่ใต้ตึกซับซีแพล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่วีพีระ แมนมาก แล้วก็เราก็เอาพี่เด็กอัสสัมเหมือนกันเลยครับ แล้วไงต่อ นะครับแล้ว
จิ๊
ยัง ก็ขึ้นรถตู้ไปนั่งรถตู้ไปขึ้นไปนั่งรถตู้ปุ๊บ สักพักโทรศัพท์มา อ่ะรับโทรศัพท์สิ ฮัลโหล
ฮัลโหล กำลังไปทำงานอยู่อ่ะ คือเราก็ไม่ เวลาที่มันเป็นใส่โทรศัพท์แล้วมันก็จะอยู่ในโลกของเราเราก็เป็นตัวเองไง
แต่กูไม่เคยรู้ไง
คือไม่ได้ ของแบบนี้หน้าไม่ให้แต่ใจรักนะ มันบังคับกันไม่ได้หรอก
กูตกใจผมสตาร์ทไปประมาณ4 วินาที ผมหันไปมองกับเอก แล้วเรา แล้วมันก็พูดอะไรของมัน something แบบว่าภาษางูของ พวกเธออะสักพักหนึ่ง แล้วเราก็เลยเรากับเอกก็อ๋อโอเคหลังจากนั้นมันก็ grand opening กับผมมาเรื่อย นะฮะไปทัวร์ต่างจังหวัดไปอะไร กดกิ่งห้องผมก็บอกว่าใจช่วงนั้นมันคงแบบอึดอัดอ่ะ
ฮอร์โมนมันพลุ่งพล่าน
เข้าใจแต่กูต้องเป็นคนที่เห็นไง
เด็กวัยอายุแบบ20เนี่ยฮอร์โมนกำลังพุ่งเลยแบบเฮ้ยปาร์ตี้ดีวะ
พี่อยู่วันหนึ่ง มากดกิ่งห้องผมอ่ะ ติ๊งติ๊งผมก็ไม่ได้ดูอะไรเปิดมาไปโทษขอโทษ
มาพูดให้ดีอย่าพูดอะไรล่อแหลม
ไม่ได้ล่อแหลมฟังก่อนสิ
โอเค
ปึ๊บเปิดประตูมาอีนี่ใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็บอกมีใครนวดไหมคะ
คือจริงๆผมไม่กล่าวว่าผมจะเล่นอะไรเยอะขนาดนี้
ขอพูดเลยคำหนึ่งได้ป่ะ
เนื่องว่าไม่
ขอพูดเลยคำหนึ่งได้ป่ะ
ได้ครับ
หอย
ผมจะเป็นหอยที่น่ารักตัวหนึ่ง
ร้องเพลงครับ
เพลงต่อไป คือผม ตั้งใจกับตัวเองมาหลายงานแล้วว่า เฮ้ย เราจะออกสาวน้อยลง ไม่สำเร็จเลยสักงานหนึ่ง พอเปิดตัวกูปุ๊บกูโค้งแล้วว่าก็แบบมันพลาดตรงไหนเราพยายามจะคิดเอ้ยเราพลาดตรงไหนทำไมเราถึงออกสาวเร็วมาก ไม่รู้เหมือนกัน คือพอไฟส่องหน้าปุ๊บกูแบบ เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนลืมภาพปัจจุบันก่อน ย้อนกลับไปสู่อดีตกันสักพักหนึ่ง สมัยตอนยังเป็นผู้ชายอยู่
เอาสมัยตอนที่เจอกันใต้ตึกเบเกอรี่นะ
เฮ้ยพี่สวัสดีครับ จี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 
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เพลงต่อไปนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จัก หลายๆคน ไม่รู้จัก พูดเกิดไปก่อนเอาแบบว่าหลายๆคนแบบพยายามมองมานานแล้วว่าจะร้องสักทีไหม
ก่อนจะร้อง ต้องขอบคุณเจ้าของเพลงก่อน
ครับ
เพราะว่าเขาตอนนี้เนี่ยตอนแรกอยากจะร้องอยู่ตรงนี้ที่เธอ ไม่ได้ เขาเลยต้อง ร้องเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบอยไกรด้วยนะครับอันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณคุณบอยไกรที่บอกว่าถ้าเป็นเบนกับบีร้องเนี่ย
ขอบคุณจากใจจริง
ฟรีเลยทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณบอยไกรจริงๆ
ทำให้วงการนี้ยังน่าอยู่อยู่เลย ตอนแรกเนี่ย คิดอาชีพเสริมกับผัวแล้วนะ
ทำอะไรอ่ะ
ที่รัก เวลาเราจะขึ้น Concert ทีเนี้ย ทางผู้จัดบอกว่าค่าลิขสิทธิ์แพงมากคุณเบนร้องเพลงนี้ไม่ได้ เพลงนี้ของค่ายนี้แพงมาก เพลงนี้ เดี๋ยวพี่ขอคุยก่อนเขาอาจจะต่อรองคืออะไรคุณมันเป็นเม็ดเงินมันเป็นอะไรอย่างนี้ไปหมดเลยเรารู้สึกว่าการที่เราจะร้องสักเพลงหนึ่งเนี่ย มันมีเรื่องนี้มาขวางอยู่ตลอดเลยต้องขอบคุณทุกๆคนที่ยังสนับสนุน
ครับ
วงการเพลงอยู่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
และเพลงต่อไปจะเป็นการดีมากเป็นกำลังใจให้กับทั้งศิลปินทั้งนักดนตรีรวมถึงผู้แต่งด้วยถ้าร้องได้ช่วยพวกเราร้องดังๆนะครับ จะรู้ ฉันเอง รักเธอเท่า ไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกฉันเปลี่ยน เพียงใหญ่วันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใครมีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาหาฉันที ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสกันดี จะได้ไหมได้ โปรดอย่าทิ้ง รักไปเลย อาจจะ ที่ฉันเอง ยังไม่เข้าใจ จึงทำให้เธอผิดหวังและร้องไห้ อยากจะขอ เธออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า เมื่อตอนนี้เคยมีเธอคอยปลอบฉันเมื่อเจ็บช้ำมา วันนี้ไม่เหลือใคร มีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน ทุกคน ที่ได้ไหม คนดี ใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันดี จะได้ไหมได้ โปรดอย่าทิ้งรักไปเลย ลองร้องพร้อมกับพวกเรารอบสุดท้ายนะครับพร้อมกันทุกคนเลย ลองดูนะครับ
ขอบคุณครับ